Stream ให้กูยังแล้วเนี่ย เออ นี่ไง stream แล้วไอ้ฮาลัก เอาดิเกม โอ้ยเสียงเสียงกูกูเปิดเสียงคลิปตัวเองให้มัน เอาไม่เป็นไรเอ้ยไอ้เหี้ยเกมอย่างลื่นไอ้ยมันมันก็เหมือนเดิมนี่หว่าไอ้เหี้ยอ้า ไอ้เหี้ยเกมเกมยังเหมือนเดิมเลยไอ้ห่าละเอ้ย What the fuck What the fuck เดี๋ยวปรับเร็วเมาส์หนึ่ง โอ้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 ยโอ้ย เอ้ยกูต้องมาเล่นเวทวอลไม่ใช่เหรอทำไมมาเล่นเกมนี้วะเนี่ย อืมเล่นเบสบอลดีกว่า อ้าวแบบสิ สวัสดีฮาฟู วันนี้เรามาเล่นตีเตียงกันฮาฟ Let's go. โอ้ย เกมโคตรแหลกเลย ถ้ากูปรับขนาดนี้มันจะขนาดไหนเชียว เดี๋ยวเปิดค่าปิงด้วย เผื่อเนี่ย โอ้ เอ้ยเพื่อนตู เชียเก่งเกินไปเปล่าน้อง เอ้ย อันนี้อันเนาะอันเนาะอันเนาะของเหมือน โอ้โห คือกูแหลกไง เออ ถ้ากูไม่แหลกมันก็ไม่เป็นไรหรอก What เดี๋ยว ถ้ากูไม่แหลกมันก็ไม่เป็นไรหรอกเออฟาร์มก็ฟาร์ม ว่า เออจะไปเก็บไอ้นี่เวล battle pass กูแหลกไอ้เหี้ยกูลืม เฮ้ยนู่นน่ะเฮ้ยมองสิไอ้พวกนี้มันก็ไม่มองกันเลยมันมากันเนี่ยฮะ นี่ กลับมากลับมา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 นี่มานี่ แล้วค่อยฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออมันบินได้มันบินได้โอ้โหอะไรของมันวะ อ๋อมันไปว่ามัน มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิโอ๊ย มันยิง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  มันจะติดติดกู โอ้ยกูเหล็กไอ้เฮียมันเหล็กอะไรตอนนี้วะสัส ตายควายนกมึงไม่มี ตายไอ้เฮีย สายฟาร์มก็งี้แหละ เนี่ยเพราะเรานี่คือสายฟาร์มกันทั้งนั้น ทำไมเสียงกูไม่มีใครแม่งมาบ้านกูอีกวะเนี่ย บ้าเปล่าไอ้ห่า โอ้ดาบ diamond แบ้มึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหน วายไม่โดน วายไม่โดนหาฟู่นี่ไงโดนหลอยโอ้ยโดนหลอยไอเวน และไอ้นี่มันก็จะยิงกูจังเลยฮะเป็นอะไร โอ้ยแล้วกูก็เหลกอยู่นั่นไหนแค่เป็นอะไรวะไอ้สัส เดี๋ยวกูมีมีคอมดีๆนะมึง เอามาแล้วมาแล้วฆ่ามันสิเฮ้ยมึงจะยิงอะไรเยอะแยะไม่ต้องยิงวู ยิงทำไม นี่มันคือหูมันไปแล้วนั่นน่ะเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปไม่ได้ มันจะวาร์ปเอ้ยมันวาร์ปเร็ว อืมอืมอืมนี่ไงนี่ไงโดนแข็งโดนแข็งโดนแข็งไปสิโดนแข็งไปโดนแข็งไปดิโดนแข็งไปดิเฮ้ยเพื่อนมึงจะยืนอยู่ในบ้านทำไมเราไม่มาช่วยกูอู้เพื่อน เพื่อนช่วยสิช่วยกูโอ้ยเหี้ยกว่าจะช่วยไม่เห็นช่วยกูเลยเนี่ยแล้วกูตายโอ้โห ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยกูตกล่วงตายเย็ดแม่ เอ้ยกดเสียวเป็นเหี้ยอะไรวะคอมแม่งกากไอ้เหี้ย อ่ะโดนจ้วงโอ้โดนจ้วงตายน้องอ้าว บาโบ เวลเท่าไหร่กันเนี่ยอ๋อกูดูเวลไม่ทันโอ้บ้า บ้าบอสิ้นดีเฮ้ยชุดกาแล็กซี่เหมือนเราเลย ฮัลโหล ฮัลโหล how are you เอ้ยลืมแท็กไอ้นี่ ลืมแท็กเราบอกโอ้ไม่นั่นล่ะทำไม ทำไมคนนี้ แปลกๆเอ้าแล้วกูซื้อบล็อกทำไม เฮ้ยพระ อะไรอะ triple R อะ triple R อย่าบอกว่าเพื่อนใช้ ว้าว ผู้เล่นใหม่ใช่ไหมหรือว่าเพิ่งกลับมา โอ้ยเจอ อุ้ยทำไม เอ่ออ้าวกูละต่อเกียรติกันต่อบอของกูโอ้ย Enjoy ครับผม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  Enjoy อะไรทีนี้รัดตึงๆ ไม่ใช่ <laughs> เอออัปเดตอัปเดตมาใหม่นี่เพื่อนสับสนแม่งหมดทุกคนเลย มาเดี๋ยวเป็นสายฟาร์มเอง ถึงกูจะเอาอาชีพนี้เข้ามาก็ตามอาชีพที่แม่งต้องต้องฆ่าคน ว้าว สายสตาร์ ทำอะไรอะน้องทำอะไรอะพี่น้อง พี่น้องทำอะไร โอ้ยด่ามันดิ มันด่าทุกเฮ้ยมันไม่มีบอกโอ้โหมันไม่มีนี่โอ้ย มันมันไม่มีเกาะทำไมมันฆ่ากูได้วะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายเลย โอ้กูเริ่มหัวร้อนละ เนี่ยคือไม่ใช่หรอกคอมกูกระตุกอ่ะมันเป็นอะไรวะฮะ กูไลฟ์ทีคอมกระตุกพอ พออะไรวะ พอกูไม่ไลฟ์นะหืมแล้วโอ้โหกู อัปเดต เฮ้ยกูเกลียดระบบใหม่เบสวอลชิบหาย โอ้โหโคตรแหลก โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยแหลก กูลองไปปรับตามคนที่แบบ คนที่เขาแบบอะไรวะ เอ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย ของกู ของกูยาวไปของกูยาวไป หนีไปหนีไปเออไปสิเออสัตว์นี่ไงไปไง กูลองไปปรับตามที่เขาแนะนำมาแล้วนะทำไมกูยังแหลกอยู่วะ แล้วคอมเขากับคอมบ้านกูมันไม่เหมือนกัน เอ้ยรอบนี้มาดีเขามาฟาร์มเรา เดี๋ยวคุณได้เจอดี โอ้ยกูแหลก กูแหลกจนกูไม่รู้เลยเนี่ยว่าใครแม่งจะเดินไปทางไหนนะฮะโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกระตุก โอ้ย ดิจิตอลดิจิตอลไงดิจิตอลไงดิจิตอลไง อะดิจิตอลไงดิจิตอลไงดิจิตอลไงดิจิตอล คุณดิจิตอลไงดิจิตอลเออดิจิตอลไงกูกูดิจิตอลอยู่แล้ว อ่านี่ไงกูดิจิตอลไงดิจิตอลไงกู อ่ะกูกูแม่งสายฮานูของจริง สายธนูมันก็งี้แหละ โอ้ยทำไมไลฟ์ค้างฮัลโหล โอ้ยไลฟ์ค้างฮะน้อง เป็นเหี้ยอะไรวะกูโอ้ยหัวร้องละไอ้ลื่นซื้อของมาให้กูหน่อยเลี้ยงกู แม่งเอาสไลด์กูค้างเลย ไม่ไม่ไม่อันนี้ของกู เอามาให้กู ถึงกูจะไม่ได้อะไรก็ตาม แต่อนาคตอาจจะใช้ได้อ่ะเออ ดีดีดี อ่าในสุดหน้าไม้มันก็เป็นของกูเรียบร้อยละ อืมหน้าไม้ของกูแล้ว ใส่เสื้อก็งี้ เสื้อหน่อยดีกว่า นี่เป็นเหี้ยอะไรวะทำไมไลฟ์มันค้าง กูเผลอปรับอะไรเข้าอ่ะ แต่กูก็ทำอย่างนี้ตามที่เขาบอกแล้วนะทำไมเป็นงี้อยู่ อันนี้มันไม่ใช่ทีมกู ไอ้เหี้ยนี่ใครไม่รู้ มาจากไหนเนี่ยฮะมาจากไหนแล้วมึงตอบบอกพลาดฮัลโหล คุณคิดได้ยังไง โอ้ยกูเลยอย่างจี้เอ้ย เออมามา โอ้ยกูแหละกูกูเศร้ากูอีโม เอ้ย เพื่อนมันออกเกมแล้วมันปล่อยเอาไฟฟ้าไว้ทำเพื่ออะไรพวกกูโดนช็อตดิวะ โดนช็อตมันไม่มีอะไรหรอกแต่มันโดน damage ด้วยใช่ไหม ไม่รู้อะแต่แม่งออกหาแตะมันเหรอหรือว่าเน็ต ping ถ้าเน็ต ping จะไม่ว่าเลยแต่ทำไมไลฟ์กูค้างอีกแล้ว เอ๊ะแต่กูเห็นดาบแดงอยู่ในในบ้านหรือกูคิดเอง อ่ะไม่รู้ล่ะ อ่ะไม่รู้ล่ะแต่ก่อนอื่นเลยไหนมีใครอยู่หน้าบ้าน พร้อมสอยพร้อมยิ่ง ไม่มีมั้งสงสัยคิดเอง กูถามจริงก็มึงมันแหลกจังวะ เรียบร้อย